ก็ต้องบอกว่าการปฏิวัติยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันได้มอบโอกาสให้กับผู้ประกอบการได้สร้างประวัติศาสตร์และสร้างความมั่งคั่งนะครับ ดังจะเห็นได้จากอีลอน มัสก์นะครับที่มีทรัพย์สินพุ่งสูงขึ้นจากมูลค่าหุ้นของ Tesla อย่างไรก็ตามนะครับ ในการแข่งขันเพื่อคว้าโอกาสเหล่านี้เนี่ยผู้เล่นหลายรายเนี่ยกลับประสบปัญหานะครับ บริษัทชั้นนำหลายแห่งล้มเหลวนะครับ หรือล้มละลาย และเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมอื่นที่หวังจะก้าวเข้าสู่วงการยานยนต์ พวกเขาก็ต้องยอมถอยนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทมากกว่า สามสิบ แห่งที่ยื่นล้มละลาย หรืออยู่ในความเสี่ยงที่จะล้มละลาย สำหรับรายการ Geek Monday ใน อี พี นี้นะครับจะมาชวนคุยว่าทำไมแบรนด์รถยนต์ EV มันถึงได้เจ๊งง่ายดายขนาดนี้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดนทลาดนจากดน Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมาคุย case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจ วันนี้จะมาชวนคุยในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าตลาดรวมของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีขนาดมหาศาลมากๆนะครับ Tesla ซึ่งครองส่วนแบ่งการตลาดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยพวกเขาสามารถขายรถได้มากกว่า หกแสนห้าหมื่น คันในประเทศนะครับ และสามารถสร้างรายได้จากการขายและให้เช่ารถทั่วโลกมากกว่า แปดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ทั้งที่ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีสัดส่วนเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ใหม่ในสหรัฐ และคาดการณ์ว่าจะเพิ่มเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ หรือราวๆ แปด ล้านคันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์ ผู้ประกอบการเนี่ยมักจะประเมินต้นทุนที่ต่ำเกินไปนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยต้องสร้าง supply chain ที่มีความซับซ้อน สร้างโรงงาน ออกแบบรถยนต์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ และส่งมอบรถถึงลูกค้าผ่านเครือข่ายการจัดจำหน่ายและศูนย์บริการนะครับ คำถามก็คือ แล้วทำไมการเริ่มต้นธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้ามันถึงได้ยากนะครับ และทำไมหลายบริษัทถึงล้มเหลวนะครับ แม้จะมีการพูดถึงการชะลอตัวของยอดขาย แต่การคาดการณ์เนี่ยก็ยังชี้ให้เห็นว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดจาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถใหม่ในปี สองพันสิบเก้า เป็นประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบห้า นะครับ เหล่าบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยมักจะชอบตลาดที่มีขนาดใหญ่ และนี่คือสิ่งที่พวกเขานำเสนอในการระดมทุนจาก Venture Capital และยังรวมถึงรถบรรทุก รถบัส รถจักรยานยนต์ และในอนาคตเนี่ยอาจจะถือจะอาจจะรวมถึงอากาศยานด้วยนะครับ การลงทุนในยานยนต์ไฟฟ้าใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในเวลาเพียง สอง ปี โดยมีมูลค่าถึง หกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ การเติบโตของตลาดหลายแห่งเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐที่มันเอื้อประโยชน์นะครับ ประเทศต่างๆที่ต้องการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยก็ได้เสนอ incentive สิ่งจูงใจเงินอุดหนุนและสิทธิประโยชน์อื่นๆ เพื่อช่วยลดต้นทุนในการเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Tesla ได้รับเครดิตยานยนต์ไร้มลพิษหรือว่า Zero Emission Vehicle Credits มากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครดิตที่ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นต้องซื้อจาก Tesla หรือผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายอื่นทุกครั้งนะครับที่ต้องการขายรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงในบางรัฐ จีนเนี่ยมีการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐอย่างมาก ก็ต้องบอกว่าแม้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและโอกาส แต่ก็มีความล้มเหลวที่น่าสนใจหลายกรณีเกิดขึ้นนะครับ Apple หนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลก ได้ยุติโครงการที่รู้จักกันในชื่อ Titan ส่วน Dyson นะครับ บริษัทเอกชนจากอังกฤษที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องดูดฝุ่น ก็ยกเลิกแผนผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เพราะเห็นว่าคงไม่สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ ซึ่งตัวอย่างทั้งสองบริษัทเนี่ยมาจากธุรกิจที่มีกำไรและผลตอบแทนต่อเงินลงทุนที่สูงมากๆนะครับการนำรถยนต์ออกสู่ตลาดเนี่ยต้องอาศัยทั้งความสามารถในด้านวิศวกรรมและการออกแบบ ความสามารถในการดำเนินการจริง การจัดหาพื้นที่ในการผลิตและซัพพลายเออร์นะครับ การปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เข้มงวดและซับซ้อน และการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ แม้จะเริ่มต้นด้วยข้อได้เปรียบและมีอิสระในการออกแบบเหมือนสตาร์ทอัพ แต่ก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่ยากๆที่ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ทำนะครับ เช่น การออกแบบ การสร้างซัพพลายเชน การผลิต การขาย การซ่อมบำรุง และการบริการหลังการขายนะครับซึ่งเมื่อพิจารณาผลตอบแทนจากเงินลงทุนจริงเนี่ยที่ไม่ใช่ราคาหุ้น มันก็พบว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่น่าดึงดูดนักนะครับ เพราะว่านี่เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เงินทุนสูงและมีการแข่งขันสูงมากๆ ผลตอบแทนจากเงินลงทุนของผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ๆ อย่าง Ford และ จี เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ระดับกลางหรือต่ำกว่า สอง หลักนะครับ ส่วน Tesla เนี่ยมีผลตอบแทนจากเงินลงทุนเนี่ยติดลบถึง สิบเอ็ด ปีจาก สิบห้า ปีที่พวกเขาเป็นบริษัทมหาชนนะครับ ปัญหาพื้นฐานก็คือบริษัทหมดเงินไปอย่างรวดเร็วนะครับอย่างกรณีของ Fisker ที่ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องนะครับ ซึ่งบางส่วนเนี่ยมันเป็นเพราะธรรมชาติของอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เงินทุนสูง แต่บางส่วนเนี่ยเป็นเพราะความผิดพลาดของบริษัทเองนะครับ การหมดเงินทุนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของผู้ผลิตรถยนต์ ต้องใช้เงินประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อผลิตรถรุ่นแรก และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ บริษัทต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาเหมือนฉลามนะครับ หากหยุดนิ่งก็จะตายทันที จะต้องมีความสามารถในการระดมทุนครั้งละ สองพัน ล้านดอลลาร์อย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น Rivian และ Lucid นะครับ ที่ใช้เงินไปแล้วถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ น่าสนใจนะครับที่สตาร์ทอัพขนาดเล็กหลายรายเนี่ยคิดว่าการระดมทุนได้ หนึ่งถึงสองพัน ล้านดอลลาร์มันเพียงพอ แต่ความจริงเนี่ยมันยังห่างไกลเอามากๆนะครับและนี่เป็นปัญหาที่สตาร์ทอัพจำนวนมากต้องเผชิญนะครับ เมื่อเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผ่านสิ่งที่เรียกว่า สแปค นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทคล้ายๆบริษัทที่เป็นเปลือกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และควบรวมกับบริษัทเอกชน ในกรณีนี้ก็คือบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าทำให้บริษัทเอกชนเนี่ยกลายเป็นบริษัทมหาชนผ่านการควบรวมนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มี Venture Capital รายใดที่จะลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ดังนั้นการระดมทุนในระดับนี้เนี่ยจึงต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์สำหรับสตาร์ทอัพที่ผ่านการทำ สแปค นะครับมีข้อได้เปรียบกว่าการทำ ไอ พี โอ แบบดั้งเดิม เช่นสามารถเข้าตลาดโดยใช้รายได้ที่คาดการณ์นะครับแทนรายได้จริงๆ รูปแบบของ สแปค เนี่ยจะมีการสัญญาว่าบริษัทจะสามารถระดมทุนจากตลาดได้ตามที่ต้องการเพื่อการเติบโต แต่ความจริงเนี่ยมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยทุ่มเงินให้ Tesla นะครับ แต่มันกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Daimler และรายอื่นๆที่ลงทุนให้กับ Tesla เมื่อจำเป็นจริงๆ รวมถึงการกู้ยืมและวิธีอื่นๆ ซึ่งโดยทั่วไปบริษัทที่ยังไม่มีรายได้เนี่ยไม่ควรเป็นบริษัทมหาชนอยู่แล้วนะครับ เพราะยากที่จะรักษาความสนใจของนักลงทุนให้ลงทุนอีกหลายพันล้านดอลลาร์ในสตาร์ทอัพ คำถามก็คือต้นทุนในการเริ่มต้นธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เงินหลายพันล้านดอลลาร์เนี่ยมันจะถูกใช้ไปกับอะไรบ้างนะครับ ประมาณ ห้าร้อย ล้านถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยมันใช้สำหรับการสร้างและติดตั้งอุปกรณ์ในโรงงาน อีกราวๆ สองร้อยถึงห้าร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับเครื่องมือของซัพพลายเออร์นะครับ และราวๆ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับค่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีต้นทุนคงที่ในการสร้างและการดำเนินการโรงงาน เมื่อสร้างและติดตั้งอุปกรณ์แล้วเนี่ยต้องผลิตรถให้ได้จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อรองรับต้นทุนคงที่ fixed cost เหล่านี้นะครับ ซึ่งเหล่าซัพพลายเออร์เองเนี่ยอาจจะบอกว่าผมลงทุนไป ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เพื่อผลิตชิ้นส่วนให้คุณได้ สองแสน คัน แต่ถ้าคุณสั่งแค่ สองหมื่น คัน ผมก็ต้องการเงินคืน เมื่อบริษัทตอบว่าไม่มีเงินก็จะไม่ได้ชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับ นอกจากนี้ยังต้องใช้เงิน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปีเพื่อรักษาการดำเนินงานระหว่างรอเปิดตัวรถนะครับและหลังจากเปิดตัวรถแล้วเนี่ยยังคงต้องลงทุนเพิ่มนะครับเพื่อพัฒนารถรุ่นที่สองและอาจจะต้องสร้างโรงงานที่สองด้วยนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการผลิตนะครับบริษัทเนี่ยมีทางเลือกหลายแบบนะครับหนึ่งก็คือการรวมตัวในแนวดิ่งหรือว่า vertical integration คือการทำทุกอย่างเองหรือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสองก็คือการ outsourcing งานนะครับทั้งงานบางส่วนหรือว่างานส่วนใหญ่ไปเลยสามก็คือการใช้รถต้นแบบนะครับคือการดัดแปลงรถหรือชิ้นส่วนจากผู้ผลิตที่มีอยู่แล้วเช่นแชสซีหรือระบบส่งกำลังนะครับซึ่งวิธีเหล่านี้เองเนี่ยช่วยประหยัดการสร้างทุกอย่างจากศูนย์นะครับ แต่มันมีข้อเสียก็คือมันจำกัดการเปลี่ยนแปลงและปรับแต่งรถ นอกจากนี้ยังมีแนวทางที่เรียกว่า Asset Light นะครับที่บริษัทอย่าง Fisker ใช้ โดยจ้างซัพพลายเออร์หรือผู้รับจ้างผลิตทำรถตามแบบที่ออกแบบไว้ มันอาจจะดูเหมือนประหยัดเงินได้มากจากการจ้างบริษัทที่มีประสบการณ์ในการผลิตรถในโรงงานที่มีอยู่แล้ว แต่ต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นได้นะครับ Mark Wakefield จาก Alix Partners กล่าวว่าการนำรถจากการออกแบบสู่ความเป็นจริงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสี่ เท่าของที่คาดการไว้นะครับไม่มีการออกแบบครั้งเดียวแล้วถูกต้องสมบูรณ์เลย ส่วนอีกเรื่องก็คือเรื่องของกฎระเบียบและมาตรฐานนะครับ แม้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ต้องกังวลเรื่องมาตรฐานการปล่อยมลพิษ แต่ก็ยังต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะมาตรฐานความปลอดภัยยานยนต์ของรัฐบาลนะครับ ซึ่งมีความเข้มงวดมาก เพราะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยถึงชีวิตนั่นเองนะครับ นอกจากนี้รถยังต้องมีความสมบูรณ์พอที่จะขับขี่ได้อย่างสบายนะครับ มีความซับซ้อนเกี่ยวกับการสั่นสะเทือน และปัจจัยที่สำคัญต่อผู้ขับขี่นะครับ มันมีอีกหลายเรื่องราวนะครับ รวมถึงชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วน มันต้องเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาในระดับที่ไม่สามารถยอมรับได้นั่นเองนะครับ ผู้ผลิตรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จทุกรายเนี่ยต้องทำการปรับแต่งละเอียดอย่างต่อเนื่องนะครับ เทสลาเนี่ยอาจจะทำน้อยกว่าเล็กน้อย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะบ่นว่าคุณภาพการประกอบและการตกแต่งของ Tesla ไม่ดีพอนะครับ มันดูไม่เรียบร้อย แต่จนถึงตอนนี้เองเนี่ยผู้คนก็ไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้มากนักนะครับ เพราะว่าพวกเขาชอบกำลังของเครื่องยนต์ หน้าจอที่มีขนาดใหญ่และซอฟต์แวร์ที่เสถียรมากๆของ Tesla นั่นเองนะครับ มันต้องมีเหตุผลที่คนจะซื้อรถรุ่นใหม่ๆนะครับ สตาร์ทอัพรายๆเนี่ยพยายามเป็นผู้บุกเบิกตลาด แต่ไม่ได้มีนวัตกรรมมากพอที่ผู้บริโภคจะรู้สึกได้นะครับ นอกเหนือจากความแตกต่างด้านสไตล์ บางรายเนี่ยประสบปัญหากับความล่าช้าในการออกสู่ตลาดนะครับ พอถึงเวลานั้นเนี่ยมันก็มีรถรุ่นอื่นที่คล้ายกันในตลาดแล้วนะครับ พวกเขาจึงไม่ใช่ผู้บุกเบิกและไม่ใช่ตัวเลือกเดียวในตลาดอีกต่อไปนี่เป็นแหล่งที่มาของความตึงเครียดครั้งใหญ่นะครับ อาจเป็นปัญหาพื้นฐานที่สตาร์ทอัพยานยนต์ไฟฟ้าหรือสตาร์ทอัพยานยนต์ใดๆต้องเผชิญนะครับ มันมีความขัดแย้งระหว่างความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงและความแตกต่างกับวิธีการออกแบบและการตรวจสอบที่พิสูจน์แล้วในรถยนต์ที่มีอยู่นะครับ แน่นอนว่าบริษัทเหล่านี้เจอกับความเสี่ยงนะครับ ถ้าไม่ทำตามสิ่งเหล่านั้น ยิ่งมีนวัตกรรมน้อย ค่าใช้จ่ายก็จะยิ่งต่ำ แต่ยิ่งมีนวัตกรรมและความแตกต่างน้อย มันก็มีเหตุผลน้อยลงที่คนจะสนใจผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับความสำเร็จนะครับ ข้อมูลในสหรัฐเนี่ยแสดงให้เห็นว่าความต้องการยานยนต์ไฟฟ้ากำลังชะลอตัวลงนะครับ Tesla เองเนี่ยก็ส่งมอบรถได้ต่ำกว่าเป้าหมายที่ต่ำที่สุดในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในทางกลับกันนะครับ Rivian ผู้แข่งกลับส่งมอบรถได้ดีกว่าที่คาดการณ์ในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ ในบางแง่มุมเนี่ยปัจจุบันมันดูคล้ายกับยุคแรกของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่มีบริษัทเล็กๆหลายร้อยแห่งกระจุกตัวอยู่แถวดีทรอยต์แต่ในเวลาอันสั้นนะครับราวหนึ่งทศวรรษหลังจากนั้นบริษัทส่วนใหญ่ก็หายไปนะครับเหลือรอดเพียงไม่กี่ราย ซึ่งก็คือ Big Three ที่มีอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับ จี เอ็ม Ford และซากของ Chrysler ที่ควบรวมกับ Fiat และเปอร์โยกลายเป็น Stellantis ซึ่งการควบรวมกิจการเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อผู้ผลิตรถยนต์สามารถพัฒนา Economy of Scale ต่อการผลิตรถยนต์นั้นได้นะครับ และบางครั้งก็มีการควบรวมกิจการของซัพพลายเออร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น General Motors ที่เป็นที่รู้จักจากการรวมหลายแบรนด์เข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Cadillac และ Buick นะครับ และแบรนด์ที่เลิกกิจการไปแล้วอย่าง Oldsmobile และ Pontiac แต่ก็นำซัพพลายเออร์ภายนอกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรด้วยนะครับ ซี อี โอ ผู้เป็นตำนานของ จี เอ็ม อย่าง Alfred Sloan เนี่ยเข้ามาทำงานในบริษัทผ่านการซื้อกิจการซัพพลายเออร์และไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็น ซี อี โอ นะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้ผลิตรถยนต์เริ่มแยกธุรกิจซัพพลายเออร์ออกไป เพื่อให้องค์กรมัน lean ขึ้นนะครับ และโฟกัสไปที่การผลิตผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันแนวโน้มนี้เนี่ยกำลังเปลี่ยนไปนะครับ Tesla และ BYD เนี่ยเป็น สอง บริษัทที่มีการทำ vertical integration มากที่สุดในโลกนะครับ พวกเขาตัดสินใจว่าการทำเองเนี่ยจะทำให้การควบคุมสิ่งต่างๆ มันทำได้ดีกว่านะครับ ได้ชิ้นส่วนที่เหมาะสมกว่าสำหรับรถทั้งคัน และมีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่ก็ต้องใช้เงินมหาศาลในช่วงแรกๆนะครับพวกเขาอาจกำลังทำซ้ำรูปแบบที่อุตสาหกรรมเคยเห็นมาก่อน และทั้งส่วนแบ่งการตลาดและความสามารถในการอยู่รอดจนถึงปัจจุบัน ก็ชี้ให้เห็นว่าพวกเขามีโอกาสที่จะอยู่รอดได้ในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ เมื่อคู่แข่งที่หวังจะเป็นคู่แข่งจริงๆของเขาหลายรายต้องล้มหายตายจากไป แม้จะมีการเกิดใหม่มาบ้างนะครับ แต่ประวัติศาสตร์มันก็บอกเราว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ยั่งยืนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเห็นได้ชัดนะครับ แม้กระทั่งแบรนด์จีนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแข่งกันดุเดือดมากๆอัดราคา แต่ว่ามันก็เหลือรอดสุดท้ายเพียงไม่กี่รายเท่านั้นนะครับ เราก็ได้ยินข่าวมาเยอะนะครับ หลายๆรายเนี่ย โอ้โห ลดราคากันบ้าระห่ำมากๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับ ไม่ใช่บริษัทที่เป็นระดับท็อปอยู่แล้ว อย่างในจีนเนี่ยก็ตัวอย่างเช่น BYD พวกเขาเป็นแบรนด์ global ที่ขายระดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ แต่มาแข่งบางแบรนด์นะครับ ตัวอย่างเช่น Neta เองที่เป็นคล้ายๆสตาร์ทอัพเนี่ย ก็จะแข่งขันในตลาดยากนะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยบริษัทอย่าง BYD ก็จะได้เปรียบกว่าในระยะยาว ซึ่งบทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ แม้ตลาดยานยนต์ไฟฟ้าจะมีศักยภาพสูงมากๆนะครับ แต่การประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ผู้ที่จะอยู่รอดได้เนี่ยต้องมีทั้งวิสัยทัศน์เงินทุนที่เพียงพอ ความสามารถในการปรับตัวและการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเช่นเช่นเดียวกับประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมยานยนต์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งสุดท้ายจะมีเพียงไม่กี่รายที่สามารถยืนหยัดได้ในระยะยาวนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของแบรนด์รถ EV ทำไมมันถึงเจ๊งง่ายนะครับ ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ